ครับ
11 นาฬิกาตรงนะครับ เป็นเวลาของวส28
เอาไปยิงดิยิงเลยดิยิงเลย ไปเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย ไปเลย
โอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นรอถือใจ
ยิงเลย
แม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด
โอ้โห
คุณก็ได้สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมหวีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยพันแม่นมาผีกวนอยากกินฮอดกวนอายเอ้ยยำลึดอมลึด
นนน
ลึดลึด
น้อง
ลึด
ประตูนู้นเลย
ลึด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  แล้วคืนเลยกันได้อายมานอน
ไปเลยไปเลยไปเลย
บ่เสียชาติเกิด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นรอถือใจ บ่แม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด หุ่นก็ได้สเปค
ไมออสซี่เตรียมตัวครับเทพลิงบอกพร้อมจะลงสนามในรอบ2นะครับเดี๋ยวรอวส28วอร์มสสก็กำลังเดินทางมา โอเคนะครับ
ไปเลยยิงเลยยิงเลย ไปยิงเลย ไปเลยพาไปยิงเลย ไปเลยเลี้ยงมาเลย เลี้ยงไปก่อนสิไปเลี้ยงไปเลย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  เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย เลี้ยงไปเลย
น้องหักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำ